ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน nongping แล้วนะคะ ใช่ไหม nongping
อืม
อุ๊ย เฮ้ย ทำไมทำอย่างเงี้ย บ๊ายบาย เติมพลังด้วยน้ำ คืออ่านไม่ออกหรอกนะว่ามันคือน้ำอะไร แล้วมันก็ไม่มีภาษาอังกฤษด้วย แต่จำได้ว่าดอกอย่างเงี้ยต้องเก๊กฮวยแน่ๆ ก็เลยซื้อน้ำเก๊กฮวยกิน
ก็ดีกว่าน้ำอื่น
ระวังระวังชน
เมื่อวานเจอเมื่อวานเจอน้ำเลมอนโอ้โห
จบ
บาดคอเลย
นี่บรรยากาศข้างใน ส่วนมากก็จะเป็นร้านขายแบบพวกเหมือนของชำร่วยของแบบจีนๆอะไรแบบเนี้ย ซึ่งแบบ ก็มันจริงๆบ้านเรามันก็คงมีอ่ะ ก็เลยมันไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยตื่นเต้นอยากจะซื้ออะไรเท่าไหร่ ก็ซื้อพวงกุญแจมาฝากลูกศิษย์เรานะคะ แล้วก็นี่ ขนม
อันนี้ไม่ได้ฝากอันนี้ซื้อกิน
กินตอนนี้เลย Market Oreo Brownie นะคะ เป็นรสนี้
มีขายในเซเว่นดีจัง
มีขายในเซเว่นน่ะ คิดดู แล้วก็อันนี้อะไรก็ไม่รู้ มาเที่ยวจะมาชิมขนมให้ดู โอเคปะ อ่ะ จะชิมขนมให้ดูแล้วนะ พี่เบนช่วยหน่อย มันเป็นวานิลากับช็อกโกแลตมั้ง รู้สึก
ทำไมเขาก็อร่อยดีนี่เขาแกะทางนี้กัน
พี่เบนช่วยแกะ เอ้า ตาย
เออแสดงความโง่อะ
นี่ข้างในเป็นซองหุยหลายสี มันมีสีนี้ นี่คือ วานิลาเค้ก มันเป็นวานิลาเค้กหมดเลยแหละ คงรสชาติเดียวกันแต่ว่าแพ็กเกจคนละแบบนะคะ 4 ชิ้น เราจะมาลองกินกันเลยละกัน ขออนุญาตแกะก่อนนะ มาแล้วข้างในเป็นแบบนี้ เป็นอย่างนี้เลย ชิมนะ
ที่เนี่ยแปลก ที่เนี่ยขายอะไรชิ้นเดียวจะแพงพอขายหลายๆชิ้นจะถูกไม่เหมือนบ้านเรา ชิ้นเดียวต้องถูก พวกน้ำก็ด้วย
อร่อยนะ
ลองกินใหม่เลย เป็นบราวนี่แข็งอ่ะ
อร่อยอ่ะ อร่อยไหม
มันมีวานิลามาตัดแบบตัดหวานเอ้ยแต่เขาเรียกว่าตัดขมอ่ะ
ไม่คาใครเลย อร่อย อืม เนี่ย แกะทางไหนอ่ะ นี่ ฉลาดแล้วค่ะ ว้าว เป็นถุงใหญ่ข้างในแบบนี้ อร่อยไหมพี่เบน
แต่ออฟฟิศฟู้ดเป็นเหลือ 3 บาทแล้วนะ
ต้องเติมอ่ะวันพรุ่งนี้ถ้าเกิดใช้
หลัง
เมื่อกี้ฝนเพิ่งตก
ต้องเติมตอนนี้แล้วแหละ
แต่ ตกแป๊บเดียวมาก ฝนตกได้แบบ นี่ฝนตกแล้วเหรอเนี่ย เป็นไง อร่อยเนาะ
มันไม่กรอบอ่ะ แล้วนึกว่ากรอบมันไม่กรอบ
เหมือนแบบ เหมือนถั่วหรืออะไรไม่รู้เคลือบอยู่ข้างนอกตรงเนี้ย แล้วข้างในเป็นช็อกโกแลต
เหมือนนั่นอ่ะ
อร่อยมาก
รู้แล้วเหมือนอะไรเหมือนโคอาลามาสเขย่ารวมกัน
ตบแล้ว ตบแล้ว
โคอาลามาสเขย่ารวมกัน
ไปแล้วนะนั่งพักเฉยๆ
เหมือนไม่ถั่วอย่างนี้ว่ะ
เหมือนหกข้างนอกเนี่ย บ๊ายบาย เจอคลิปหน้าครับ
อร่อยเลย